สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเช้าวันแห่งความรักนะครับ มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มีเจ็ดศูนย์ศูนย์ไม่มีห้าหนึ่ง ทางโดยเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดไปหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรเด่นกำลังวันของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ตัวเด่นของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นเลขหนึ่งทุกท่าน แนวทางของแอดนาคิโนนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสายทหารนะครับ ใบนี้ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขห้าทุกท่านได้เลขห้า มาลุ้นกันห้าจะมาไหมโชคดีจงเป็นของท่าน ผมได้มาสามใบด้วยกันนะครับก็เอามาฝากแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับเผื่อชอบ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ใบนี้คำนวณได้เลขหนึ่งนะครับได้เลขหนึ่ง ต่อมาครับใบนี้คำนวณได้เลขแปดนะครับได้เลขแปด แนวทางเด่นสายทหารนะครับโชคดีจงเป็นของท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวมาพร้อมกับเลขชุด สูตรคำนวณของแอดกรม งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปนะครับ อาจารย์คำนวณได้เก้ากับสี่หวยออกเจ็ด ศูนย์ศูนย์สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สูตรคำนวณ เลขเด่นของอาจารย์ได้สี่กับหกนะครับ สำหรับชุดสองตัวที่ เด่นสี่ของอาจารย์ทำได้หกสี่ หนึ่งสี่ เก้าสี่ เจ็ดสี่ แล้วก็มีสี่สี่นะครับ ต่อมาก็ชุดที่ติดหก อาจารย์ทำได้หกเก้า หกห้า หกหนึ่ง หกสามแล้วก็มีหกหกครับ ตามนี้ทุกท่าน ข้อมูลสูตรคำนวณของแอดกรมนะครับรูปแบบนี้ ต่อมาก็เลขมาบนนะครับของแอดเป็นต้น อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งสามสี่ทุกท่านหนึ่งสามสี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนสูตรสอง ของอาจารย์อินทร์เทวนคร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ กลับมาเดินต่อนะครับมีเลขศูนย์ ศูนย์ก็เข้าสิบกันหน่วยนะครับหวยออกเจ็ดศูนย์ศูนย์หลังจากงวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดที่ผ่านมาก็กลับมาเดินต่อ งวดใหม่ไปฝั่งทางขวาทุกท่านอาจารย์คำนวณได้สองสามสี่ห้านะครับ สองสามสี่ห้า เด่นบนสูตรสองของอาจารย์อินทร์เทวนคร ต่อมาจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดหนุ่มงวดที่ผ่านมาแอดหนุ่มคำนวณได้เลขห้า หลุดไปทุกท่าน ห้านี้หลุดลงไปล่างนะครับหวยออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง สามงวดหลังสุด หลุดไปล่างสองงวดนะครับแล้วก็ เข้าหนึ่งงวดนะครับงวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้า สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายแอดหนุ่มคำนวณได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้า มาลุ้นกันเก้าจะมาไหม ถ้าชอบนี่ก็สามารถเก็งกันได้หมดเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่นนะครับแอดระเด่นคำนวณได้ ศูนย์กับหนึ่งทุกท่านศูนย์กับหนึ่ง มาต่อกันที่จับคู่ล่างนะครับของแอดเส้นมีหลักสิบได้เจ็ดเก้าศูนย์หลักหน่วยได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม มัดกันได้ เก้าชุดนะครับเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเจ็ดเก้านะครับที่แอดเส้นมีมัดมาให้ แล้วก็ชุดที่ชอบสองชุดก็คือ เก้าเก้ากับเก้าสามนะครับ ลืมบอกไปตัวเด่นของเจ้าของข้อมูลก็คือเลขเก้าทุกท่าน มาต่อกันที่สรุปล่างนะครับแอดรัชนกมีโชค สูตรคำนวณเลขเด่นแอดรัชนกได้เจ็ดนะครับ แล้วก็สองตัวชุดเด่นก็คือเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง ต่อมาก็มี สองห้าห้าสอง อีกกลุ่มหนึ่งหกหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะครับ แนวทางสรุปล่างไทยทุกท่าน มาต่อกันที่ล่างชุดเต็มนะครับของแอดคมงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ทำได้หนึ่งห้า ก็มาตัวกลับนะครับหวยออกห้าหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ แนวทางของอาจารย์ทำได้ตามที่เห็น สำหรับชุดที่แอดคมไฮไลท์สี เน้นมาให้เพิ่มเติมสี่ชุดก็คือ หกศูนย์ หกหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่งครับ อันนี้ใบเต็มนะครับ ล่างชุดตัดทุกท่าน หกศูนย์ หกหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นชุดสรุปสองตัวเหนือใต้นะครับ สองตัวด้านบนแล้วก็ด้านล่าง แอดคมทำได้สามชุดนะครับมี เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดเก้า ตรงนี้ระวังกลับหัวนะครับก็จะมีหกศูนย์ หก หกหนึ่ง หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดเก้าทุกท่าน หกหนึ่ง หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดหก ขออภัยนะครับพูดผิด อีกใบหนึ่งของแอดคมนะครับก็จะเป็นวัดใจชุดเดียวนะครับแอดคมทำได้เก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่ง แล้วก็กลับหัวก็เป็นหกหนึ่งอันนี้กันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านเหนือหรือว่าด้านใต้ครับ ต่อมาก็ชุดเต็มสามตัวทุกท่าน ใครสามารถเอาไปต่อยอดได้ก็แคปหน้าจอเอาไปนะครับ ถัดมาก็โครงสร้างสองตัวเหนือใต้ชุดเต็มงวดที่ผ่านมา ในทางของแอดคมมีหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าก็ ลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับสามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดคมทำได้ก็ตามนี้นะครับใครตามสูตรนี้อยู่ก็ ไปดึงชุดเด่นเอาครับ ต่อมาก็สรุปแต้มเด่นแต้มรอง แต้มสามตัว แต้มเด่นของอาจารย์ได้ ศูนย์แปดเก้าแต้มรองได้สองสามสี่ สองตัวนะครับแต้มเด่นได้สองสามสี่ แล้วก็แต้มรองได้หนึ่งห้าหก ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านล่าง แต้มเด่นได้ ศูนย์หกเจ็ด แต้มรองได้เก้าแปดหนึ่งทุกท่านประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่เลขตารางนะครับเลขตารางงวดก่อน ตัวเลขของอาจารย์ที่เข้า ก็จะมีหนึ่งห้าแล้วก็เจ็ดไปหลักร้อยนะครับหวยออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้หนึ่งแปดนะครับตรงกลางห้าสองเก้าข้างล่างหกสาม รวมแล้วตัวเลขที่คำนวณได้ ก็คือหนึ่งแปดห้าสองเก้าแล้วก็หกสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบเอ็ดงวดที่ผ่านมาข้อมูลด้านบนของอาจารย์หลุดครับ ส่วนข้อมูลด้านล่างก็จะเข้าเลขเด่นนะครับคำนวณได้หนึ่งแต่ว่าสองตัว ไม่มีห้าหนึ่งนะครับ อาจารย์ทำได้หกหนึ่งกับสี่หนึ่งครับ งวดใหม่ไปด้านบนนะครับ ตามนี้ครับขออนุญาตขยายเพิ่มเติมนิดนึง สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณเลขเด่นบนได้ห้านะครับชุดเด่นได้สองห้าสาม ห้าสามห้าสอง ชุดรองก็มีห้าศูนย์สาม หนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าห้าสอง แปดห้าสาม คำนวณเด่นล่างได้เก้า ชุดเด่นมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับชุดกันเหนือใต้มีศูนย์สาม สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ห้าศูนย์ แปดห้า แนวทางครบบนของอาจารย์ได้ศูนย์สอง สามห้าแปดทุกท่าน แนวทางเงินเทวดาปีสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาก็สูตรคำนวณเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล ใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สองนะครับ ได้สองก็สอบผ่านนะครับหวยออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ งวดใหม่ไปฝั่งทางซ้ายนะครับสิบหกกุมภา แอดชนะพลคำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่ง เลขไม่น่ามาบนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ